คลิปนี้เรามาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่อง หลักการพื้นฐานในการสร้างโปรแกรมนะครับหรือสร้างแอปพลิเคชันนะครับเวลาเราคุยเรื่องโปรแกรมหรือคุยแอปพลิเคชันเราชอบเรียกมันว่าสร้างแอปสร้างแอปอะไรพวกนี้นะครับเราก็เข้าใจว่ามันเป็นเรื่องเดียวกันก่อนอันนี้พี่พูดเรื่องพื้นๆให้ฟังขำๆเลยนะครับ เกี่ยวกับเรื่องการจัดการข้อมูลก่อนนะครับ น้องหลายครับในโลกของข้อมูลเนี่ยนะครับในความเป็นจริงเนี่ยนะครับเรา การจะได้มาซึ่งข้อมูลเนี่ยนะครับเราต้องทำยังไงบ้างนะครับอันแรกข้อหนึ่งก็คือกิจกรรมถูกไหมครับ กิจกรรมการทำงานของเราเนี่ยนะครับ พี่เขียนเร็วๆนิดหนึ่งนะครับอ่านไม่ออกนิดหนึ่งนะครับเราอาจจะมีการออกบิลนะครับ ออกบิลเก็บเงินถูกไหมครับ เก็บเงินอันนี้นะครับหรือ เราออกแบบฟอร์ม นะครับ ให้พนักงานเราเนี่ยเก็บข้อมูล ประจำวัน โอเคไหมครับเช่นเขาเอา มีการ ผลิตที่หน้าเครื่องจักรโอเคไหมครับวันนี้ผลิตได้เท่าไหร่เขาของดีของเสียเท่าไหร่อะไรพวกนี้นะครับก็มีการลงรายงานการผลิตอะไรต่างๆให้เราโอเคไหมครับหรือ นะครับอาจจะมาจากระบบอัตโนมัติ นะครับอัตโนมัติเช่นการรูดบัตร โอเคไหมครับเราไปรูดบัตรทุกวันอะไรพวกนี้นะครับมันก็จะมีข้อมูลอยู่ในเครื่องรูดบัตรนะครับเราก็จะดึงข้อมูลจากเครื่องรูดบัตรเนี่ย มาใช้โอเคไหมครับ พอเราได้ข้อมูลมาแล้วเนี่ย นะครับพี่อยากจะไปที่หน้าจอของโปรแกรม Excel ก่อนดีกว่านะครับว่า เราเอาข้อมูลต่างๆเนี่ยมาทำยังไงได้บ้างหลายรูปแบบ มาดูว่าการใช้อย่างเช่นพี่ใช้ Microsoft Excel เนี่ยนะครับพี่ก็เอา Microsoft Excel เนี่ยมาสร้างเกี่ยวกับเรื่อง รูปภาพการนำเสนอของพี่นะครับหรือ นะครับเอาเนี่ยนะครับมาสร้าง อันนี้ก็เป็นข้อมูลเหมือนกันนะครับ <coughs> นะว่าพี่มี งานหลักๆที่พี่ต้องทำอะไรบ้างอะไรพวกนี้นะครับพอ เริ่มก็มีข้อความเข้ามานะครับ นะครับนี่ก็เป็นการทำงานในรูปแบบของ Microsoft Excel พอต่อมาเริ่มเป็นตารางโอเคไหมครับเริ่มเป็นตารางนะครับพี่ก็สร้างตารางขึ้นมานะครับเพื่อจะมาเก็บข้อมูล นะครับ <coughs> ว่า <coughs> พี่มีแนวคิดเรื่องพวกนี้ยังไงนะครับอะไรเป็นออฟไลน์ออนไลน์อะไรก็ว่ากันไปนะครับพวกเรายังไม่ต้องเข้าใจเรื่องพวกนี้ก่อนดูไปก่อนนะครับ พอขยับขึ้นมานิดนึงนะครับ <coughs> พี่ก็เริ่มมี ทั้งตารางและรูปภาพ แล้วก็มีมากกว่า1ตารางนะครับในชีตเดียว โอเคไหมครับพอต่อมาพี่ก็เริ่ม มี ตารางที่ ค่อนข้าง ซับซ้อนขึ้นหน่อยโอเคไหมครับแล้วก็ <coughs> ไปถึง ตารางในลักษณะอย่างเงี้ย นะครับมีกลุ่มสินค้าสินค้าเนี่ยนำจุดแข็งอะไรนะครับ คำค้นอะไรใน1688ด้วย ขอไปนิดหนึ่งนะครับว่าวันนี้ไอยังมีแปลกๆอยู่อะไรเงี้ยนะครับทีนี้ พี่อาจจะเอาเนี่ยไปใส่ ราคานะครับเอาไปใส่เป้าหมายการขายประจำวันนะครับแล้วก็ลองคูณกันออกมานะครับเป็น amount แล้วรวมกันข้างล่างอะไรพวกนี้นะซึ่ง Excel มันก็เก่งเรื่องพวกนี้โอเคไหมครับทีนี้ พี่อยากจะอธิบายว่าแบบนี้ครับผมพี่อธิบายว่า คือถ้าอะไรก็แล้วแต่เนี่ยที่มันเป็นงานโอเคไหมครับ ที่เป็นงานเนี่ยพี่ต้องบอกว่ามันเป็นงานก่อนนะครับแค่หนึ่งงาน นะครับ หนึ่งงานป๊อปเนี่ย นะครับเราเอามาลงได้หนึ่งตาราง เนี่ยนะครับ แล้วก็ เอามาบวกลบคูณหารโอเคไหมครับลบคูณหาร อะไรกันก็แล้วแต่นะแล้วก็ได้มาซึ่งผลลัพธ์ นะครับแล้วก็ วิเคราะห์ นำเสนอได้ อันนี้ครับผม Excel เนี่ยดีที่สุดเลยครับไม่มีอะไรดีขนาดนี้ ไม่มีอะไรดีเท่า Excel น้องๆใช้ Excel นะครับไม่จำเป็นต้องไปใช้โปรแกรมอะไรอื่นๆเลย นะครับถ้างานมันเป็นแบบเนี้ย นะครับ ซึ่งมัน น้องๆก็ใช้กันอย่างนี้อยู่แล้วแหละนะครับทีนี้ จริงๆแล้วเนี่ยงานในโลกการทำงานจริงๆเนี่ยงานไม่ค่อยเป็นแบบนั้นนะ ในโลกพี่ไม่แน่ใจนะครับว่างานเป็นแบบนั้นหรือเปล่านะครับงานจริงๆเนี่ยมันเป็นระบบโอเคไหมเช่นพี่จะพูดถึงระบบ อะไรดีระบบ HR โอเคไหมครับ นะครับเมื่อเริ่มต้นจากการเก็บข้อมูลพนักงาน เริ่มต้นจากข้อมูลพนักงานก่อน นะครับเรามีข้อมูลอะไร รหัสพนักงานอะไรชื่ออะไรอายุเท่าไหร่เริ่มงานเมื่อไหร่อะไรพวกนี้โอเคไหมครับอยู่สังกัดแผนกอะไร โอเคไหมครับอันที่สองคือ พวกถึงหน้าที่ความรับผิดชอบ นะครับรับผิดชอบอะไร พวก job description มีอะไรโอเคไหมครับอันที่สามคือ มี skill อะไรเริ่มไปใหญ่แล้ว อันที่สี่คือระบบอะไรครับ ระบบเวลาทำงานเวลา OT ต่างๆโอเคไหมครับ อันนี้เริ่มไปคิดเงิน โอเคไหมครับอันนี้เป็น ระบบพัฒนานะ คิดเงินโอเคไหมครับอันต่อเรื่องระบบ information ต่างๆ แจ้งข่าวสารอะไรต่างๆ ของพนักงานเนี่ย เรื่องพวกนี้เนี่ยนะครับ เห็นไหมว่า หนึ่งโครงการของพี่เรียกอย่างเงี้ยหนึ่งโปรเจกต์ หนึ่งโปรแกรมเนี่ยนะครับมันดันประกอบด้วย 5-6 อย่างเนี่ยนะครับถ้าเราเอาไปทำ Excel เนี่ยเราคงต้องทำ 5-6 ตารางโอเคไหมครับแล้วก็ เอาข้อมูลเนี่ย เอามาเชื่อมต่อกัน ด้วย Excel โอเคไหมครับซึ่งมันก็ทำได้คุยอย่างนี้ก่อนนะมันทำได้ แล้วก็ มันก็อาจจะทำไม่ง่ายเท่าไหร่เราคุยกันแบบนี้นะครับไม่ใช่มันทำไม่ได้เดี๋ยวคุณจะบอกว่าโอ้ผมก็ทำมาแล้วอะไรเงี้ยนะครับซึ่งคุณเก่งมากคุยแบบนี้ก่อนนะ พี่ <coughs> พูดอย่างตรงไปตรงมาเลยพี่เจอน้องๆที่เขาทำ Excel เนี่ยแล้วก็เก่งๆเนี่ย หลายคนเลยนะครับ แล้วก็ พี่ได้สลับตับฟังแล้วก็คุยกับพวกเขาว่า ทำไมเขาทำแบบนี้ทั้งที่มันมีวิธี ที่ง่ายกว่านี้ นะครับแล้วคนเก่งๆเขาเนี่ย เข้าใจได้ง่ายๆอยู่แล้วนะครับเพราะงั้นเนี่ยงาน ที่เขาทำ Excel กันเนี่ยนะครับ <coughs> นะครับมันจากเมื่อกี้นะจากเมื่อกี้เนี่ยนะครับเราก็เริ่มเอาข้อมูลนะครับที่เป็นพวก บิลพวกอะไรต่างๆเนี่ยมาเรียบเรียงเป็นข้อมูลในลักษณะที่เป็นตารางแบบนี้อันนี้ Excel นะครับ พี่เริ่มต้นจาก Excel ก่อนนะครับ เอามาเก็บแบบนี้ โอเคไหมครับทำยังไงก็ได้ให้มันมาแบบนี้ โอเคไหมครับเช่นอันนี้ของพี่ นะครับก็จะมี วันที่นะครับมี part number ที่พี่ผลิตนะครับ แล้วก็ อันนี้แหล่งข้อมูลมาจากไหนนะครับแล้วก็ อันนี้ลักษณะของดีของเสียอะไรยังไงนะครับแล้วพี่ก็ไป ลงรวมกันนะครับแล้วก็ คิดราคาต่อชิ้นนะครับคิดมูลค่าเพื่อจะคิดมาว่า ระบบของเสียต่างๆของพี่เนี่ยทั้งหมดเนี่ยนะครับในแต่ละ เดือนแต่ละอะไรก็แล้วแต่เนี่ยแต่ละเดือนแต่ละปีของพี่เนี่ยนะครับมัน มีมูลค่ามันเท่าไหร่อะไรพวกนี้นะครับพี่ก็จะเก็บข้อมูลในเชิงตารางแบบนี้โอเคไหมครับทีนี้สมมุติว่าพี่ จะต้องกรอกข้อมูลในตารางนี้นะครับพี่ก็อาจจะ เลื่อนลงมาข้างล่างเนี่ยแล้วพี่ก็กรอกแบบนี้โอเคไหมครับกรอกต่อไปคล้ายๆอย่างเงี้ยนะครับกรอกต่อไปนะครับอาจจะ fix ไอหัวไว้โอเคไหมครับ fix หัวตารางไว้นะครับ อะไรเงี้ยนะครับ พวกเรา อาจจะเก่งแบบนี้มากกว่าพี่อีกด้วยซ้ำไปนะครับพี่ไม่ค่อยใช้แบบนี้ โอเคไหม แล้วเราก็ป้อนข้อมูลนี้เข้าไปนะครับ เรามีข้อมูลกี่ record ในต่อวันเราก็ป้อนเข้ามาป้อนเข้ามาโอเคไหมครับนี่อันนี้ก็คือลักษณะการทำงาน basic ของ Excel ก่อนนะครับทีนี้ น้องที่เก่งมากๆเนี่ยก็ว่าผมสร้างฟอร์ม Excel ให้เขากรอกเป็นฟอร์มเข้ามาเลยครับเก่งมากจริงๆนะครับผมสร้าง VBA เขียน VBA เนี่ยให้มันรับข้อมูลเข้ามาเนี่ยแล้วมาใส่ตารางแบบนี้ไว้เลยครับ โคตรเก่งเลยนะครับ ชมอีกนะครับทีนี้ พี่กำลังจะบอกพวกเราว่า Excel นี่นะครับมันเป็นตารางข้อมูลที่ออกมาเพื่อทำงานไปนะครับถ้าเรามีหลายตารางเราเริ่มมีหลายตารางแบบนี้แล้วเราก็มีข้อมูลเยอะๆนะครับปีหนึ่งเนี่ยต้องเก็บข้อมูลเยอะมากใช่ไหมครับ น้องๆบางคนที่ ฉลาดกว่านั้นนะครับก็อาจจะแบ่งข้อมูลเป็นเดือนๆอะไรอย่างนั้นแล้วแต่เนี่ยนะครับแล้วค่อยเอามาเชื่อมต่อกันทีหลังอะไรพวกนี้นะครับ อันนั้นก็ยิ่ง ทำให้ไฟล์ใหญ่ขึ้นนะครับใหญ่ขึ้นทั้งด้าน ในทาง horizontal นะครับใหญ่ขึ้นทั้ง vertical อะไรพวกนี้นะครับ มันก็เลยทำให้แบบ Excel ทำงาน ช้าลง นะครับใครไม่เคยเจอก็ อาจจะมีข้อมูลยังไม่มากพออะไรพวกนี้นะครับหรือใช้ Excel แค่ในระดับพิมพ์อะไรต่างๆเนี่ยแต่ถ้าเกิด ในระดับ การจัดการข้อมูลอะไรพวกนี้นะครับ ก็ ถ้าข้อมูลเยอะๆพวกนี้นะครับ Excel มันก็จะ บางนี้ดีกว่านะครับบางทีมันก็พังไปเลยอะไรพวกนี้นะครับ ทีนี้แต่ว่ามันก็มีข้อดีหลายๆอย่างเช่นเรื่องการวิเคราะห์ข้อมูลพี่จะดูนะสมมติเราข้อมูลเข้ามาแบบนี้ได้แล้วเนี่ยนะครับ Excel ก็สามารถที่จะทำกราฟทำข้อมูลสรุปอะไรต่างๆให้พวกเราเนี่ย นะครับ ได้สวยงามนะครับบางทีเป็น dashboard อะไรต่างๆพวกนี้นะครับ นะครับเป็นสรุปเป็น pivot table อะไรต่างๆพวกนี้ ออกมานะครับมันก็ทำข้อมูลให้เราจากเมื่อกี้นะโอเคไหมครับ <coughs> เราก็สามารถจะทำข้อมูลในเชิงการวิเคราะห์ต่างๆเนี่ยได้ดี นะครับทีนี้ ในอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ Microsoft Access ของพี่เนี่ยนะครับมันทำงาน ไม่เหมือน Excel ก่อนนะครับ ถามคำถามคือมันทำงานยังไงนะครับสมมุติว่าพี่มี เดี๋ยวนี้หนึ่ง นะครับ พี่มี Data ก่อน เริ่มต้นจาก Data ข้อมูลนะครับผม <coughs> นะครับพี่ก็เอามา คีย์ข้อมูลลงฟอร์มพี่มีฟอร์มมารับข้อมูลนะครับ เดี๋ยวพี่จะค่อยๆเปิดให้ดูมีฟอร์มนะครับฟอร์มก็อาจจะหน้าตา กันเลยว่า ข้อมูลอะไรข้อมูลอะไร นะครับแล้วก็เช่นนะ ID มีอะไรให้เขาป้อนนะครับ พอป้อน ID ปั๊บเลยยิงบาร์โค้ดปั๊บเนี่ยนะครับชื่อมันก็มาเลย ชื่อมาเองเลยนะครับสกุล มาเองโอเคไหมครับถ้าเราหรือเราจะป้อนอายุ เห็นไหมครับป้อนเพศ ป้อนอะไรเนี่ยอาจจะมี save อะไรพวกนี้นะครับ save มีปุ่ม save มีปุ่มลบ มีปุ่มค้นหาอะไรพวกนี้อันนี้เขาเรียกฟอร์มโอเคไหมครับมาเสร็จแล้ว <coughs> มันก็จะเอาข้อมูลเนี่ยไปเก็บใน ถังข้อมูล ในถังข้อมูลในถังข้อมูลเนี่ยก็จะ มีตาราง อาจจะเป็นตารางที่1ที่2ที่3สามารถตั้งชื่อตารางได้นะครับว่ากันไป มีตารางโอเคไหมครับ เสร็จแล้วเนี่ยกระบวนการเก็บข้อมูลเนี่ย นะครับ ถือว่าเสร็จแล้ว นะครับทีนี้พอเสร็จแล้วเนี่ยนะครับรูปแบบมันก็จะคล้ายๆไอ้ Excel ที่พี่เปิดให้เราดูเมื่อกี้เนี่ย นะครับรูปแบบกันเนี่ยมันก็จะได้ลักษณะคล้ายๆแบบนี้อาจจะไม่มีหัวพี่ซ่อนหัวไว้นิดนึง นะครับ ลักษณะการเก็บข้อมูลมันจะได้ลักษณะอย่างเงี้ย นะครับ อย่างนี้เลย เหมือนคล้ายๆกันเลยแหละนะครับผมถึงกล้าบอกคุณไงว่ามันเป็นวิธีการที่ดี นะครับแต่ Access ผมยังไม่เปิด Access นะ แต่ Access เนี่ยนะครับก็จะมีจุด ด้อยตรงที่ว่า ตารางของ Access เนี่ยมันไม่สามารถเอามาบวกลบคูณหารกันได้แบบ Excel เลยนะครับ Excel สร้างสูตรได้เลยนะครับเอาอันนี้ นะครับ เอาอันนี้มาบวกกันเนี้ย เนี่ยนะครับได้เลยเห็นไหมมันสร้างให้เลย Access ทำแบบเนี้ยไม่ได้สู้ Excel ไม่ได้เพราะมันไม่ออกแบบมาให้ทำแบบนี้โอเคไหมครับทีนี้มันทำยังไง นะครับทีนี้จาก ไอ ฟอร์ม จากข้อมูลนะครับมาคีย์ใส่ฟอร์มนะครับออกเป็น ข้อมูลเนี่ยถูกเอาไปเก็บในตารางต่างๆนะครับตามแต่วัตถุประสงค์ของฟอร์มต่างๆนะครับที่เราจะต่อเชื่อมไป โอเคไหมครับเสร็จแล้วยังไงต่อนะครับมันก็จะ มีเครื่องมือตัวหนึ่งนะครับที่ชื่อ Query นะครับเอา เพื่อจะทำหน้าที่ในการที่จะค้นหา แล้วก็เอาข้อมูลมาโชว์ มาแสดง โอเคไหมครับ แล้วก็ปรับปรุงข้อมูลได้ด้วยปรับปรุงข้อมูล พี่อยากจะเรียกว่าการปรับปรุงเนี่ยก็อาจจะเป็นการแก้ไขการลบ นะครับ การอะไรก็แล้วแต่นะครับที่มันทำให้ข้อมูลมันเปลี่ยนแปลงไปนะครับซึ่งจริงๆแล้วเราสามารถทำบนฟอร์มก็ได้โอเคไหมครับบน query ก็ได้ นะครับนะเราก็สามารถจะดึงข้อมูล หน้าที่ของดึงข้อมูลก่อนหลักๆก่อนนะ ดึงข้อมูลมาจัดการ โอเคไหมครับนะครับมันจะจัดการตรงนี้นะครับเสร็จแล้วเราก็สามารถที่จะเอาข้อมูลที่เราดึงได้เนี่ยไปออกรายงาน ที่เราต้องการ โอเคไหมครับนะ <coughs> ซึ่ง หลักๆเนี่ยมันก็เป็นอย่างนี้เพราะงั้นเนี่ยไอ้ลักษณะการทำงานแบบนี้เนี่ยน้องๆจะเห็นอยู่บนโปรแกรมมาตรฐาน ที่เขาทำการสร้างแอปมาตรฐานในการเก็บเช่นโปรแกรมบัญชีต่างๆนะครับโปรแกรมinventory นะครับ การบริหารสินค้าคงคลัง store อะไรต่างๆพวกนี้นะครับเขาเก็บข้อมูลแบบนี้โอเคไหมครับ การออกบิลการขายต่างๆนะครับซึ่งมันก็ไอ้ของที่พี่พูดอย่างนี้มันก็อยู่ในโปรแกรมบัญชีเป็นส่วนใหญ่นะครับมันก็จะเป็นโปรแกรมลักษณะอย่างนี้โอเคไหมครับซึ่งโปรแกรมลักษณะอย่างเงี้ยนะครับมันก็จะมี วิธีการสร้างเนี่ย ด้วยโปรแกรมหลักต่างๆเนี่ยหลายโปรแกรม ตามระดับต่างๆเลยนะ นะครับแต่ทีนี้พี่จะ อาทิตย์จะสอน ในคลาสทั้งหมดเนี่ยนะครับซึ่งจะประกอบด้วยเป็นร้อยๆคลิปเนี่ย เป็นเรื่องของโปรแกรมที่ชื่อ Microsoft Access นะครับซึ่งเป็น Basic แทบจะที่สุดแล้วแต่คำว่า Basic เนี่ย <coughs> มันไม่ใช่ Basic ธรรมดานะ มันเป็น เอาเงี้ยผมเอามันมาสร้างมินิ ERP อ่ะ คุณลองคิดดูสิว่ามัน basic ยังไงอ่ะนะครับ มันสามารถ ทำได้ทั้ง basic นะครับทำได้และ advance ต่างๆเนี่ย มันเก่งไป มากเลยแหละ นะครับแต่ทีนี้ มันก็เหมาะสมนะครับกับองค์กรขนาดเล็กและขนาดกลางโอเคไหมครับถ้างั้นพี่จะบอกว่าไอ้พวก SME ต่างๆเนี่ยเหมาะสมเลยแหละไอ้พวกที่มียอดขาย ไม่เกิน <coughs> 50 ล้านพี่ใช้มาแล้ว นะครับ50 ล้านนะครับ อะไรพวกเนี้ยแต่ถ้าเกินนี้ไปแล้ว ต่ออันนี้นี่พูดถึงนี่ต่อเดือน นะครับถ้าเกินนี้ไปแล้วเนี่ยนะครับมันอาจจะมีข้อมูลเยอะ นะครับเราจริงๆเรามาคิดเรื่องเนี้ยคงไม่ได้ต้องคิดเรื่อง ปริมาณข้อมูลมากกว่าโอเคไหมครับแต่พวกพี่บอกว่า แค่ประมาณนะครับให้เราเห็น คร่าวๆว่าบริษัทระดับไหนใช้ได้ถ้าไม่เกินเนี่ยพี่ว่าโอเคนะครับถ้าเกินเนี่ยอาจจะมีข้อมูลค่อนข้างเยอะนิดหนึ่งนะครับได้ขายเยอะ นะครับแล้วก็มีพนักงานเยอะมีอะไรเยอะ ต่างๆเนี่ย ระบบ นะครับที่ใช้มันก็ต้องดีกว่านี้นะครับเขาก็อาจจะ เอาไปใช้Microsoft SQL Server นะครับ SQL Server อะไรพวกนี้ Oracle นะครับแล้วอื่นๆก็มีเยอะนะครับพี่พูดถึงตัวดังๆแล้วกันอันนี้นี่คือระดับใหญ่แล้วนะ โอเคไหมครับพวกทรงพวก SAP อะไรเนี่ยมันก็ใช้ Oracle เป็นฐานข้อมูล นะครับทีนี้ไอ้พวกนี้มันเป็นเฉพาะ เพราะไอ้นี่ นะครับแต่ว่าเวลาเราพัฒนาแอปพลิเคชันเนี่ยนะครับเราก็ต้องเอาแอปอย่างอื่นนะครับมาพัฒนามันเช่นเอาพวก .NET อะไรพวกนี้ นะครับเอา Java JavaScript อะไรต่างๆพวกนี้นะครับแล้วก็การพัฒนาก็แล้วแต่ว่าเราจะพัฒนาอยู่บน Windows เราหรือพัฒนาแบบเว็บแอปพลิเคชันอะไรว่ากันไปนะครับแต่ทีนี้ ในที่นี้เนี่ยพี่จะคุยถึงเรื่อง Microsoft Access เนี่ยซึ่งมันมีข้อมูลเนี่ย <coughs> ขอโทษซึ่งมันมีเครื่องมือ ครบถ้วนนะครับในการที่เราจะ นำข้อมูลเนี่ยมาเก็บแล้วก็ มาเชื่อมต่อกันนะครับแล้วก็ มา ทำรายงานนะครับนอกจากนั้นนะครับ พี่จะพูดถึงตรงนี้หน่อยว่างานของพี่ช่วงหลังที่พี่ทำเนี่ยส่วนใหญ่พี่มาเก็บนี้เสร็จแล้วเนี่ยนะครับพี่ไม่ได้ไอ้ส่วนหนึ่งอ่ะพี่ออกรายงานใน Microsoft Access นี่แหละนะครับ Access พี่ออกของมันเลย ว่ากันไปนะครับ ที่รายงานมาตรฐานนะทีนี้รายงานเชิงวิเคราะห์เนี่ยนะครับพี่ import ข้อมูลเนี่ยออกมา export นะครับออกมานะครับใน Excel ที่เราเห็นเมื่อกี้เนี่ย แล้วพี่ก็มาวิเคราะห์ พี่ทำแบบนี้ นะครับถามแบบนี้มันน่าเชื่อถือได้ไหมก็แล้วแต่องค์กรไงเมื่อกี้พี่บอกแล้วนะครับองค์กรอะไรล่ะไม่ใหญ่มากจนเกินไปเนี่ยมันก็โอเคมันก็ใช้ได้ ซึ่งพี่ก็ใช้กันมานะครับไม่ใช่จะเริญรุ่งเรืองกันมาไม่เห็นมี <coughs> จงเจ๊งอะไรเลยนะครับไอ้บริษัทใหญ่ๆที่มันใช้โปรแกรมใหญ่ๆกันก็เจ๊งกันมาเยอะแล้วอะไรพวกนี้ นะครับในความคิดของพี่เนี่ยนะครับข้อมูล ต่างๆเนี่ย มันเป็นข้อมูลของคน ของต้นสังกัดนะครับแผนกไอทีอะไรต่างๆเนี่ยนะครับมีหน้าที่แค่ช่วยสร้างเครื่องมือในการจัดเก็บ ต่างๆเนี่ยแต่ข้อมูลเป็นข้อมูลของเขาเราควรจะคืนเขาไปเขาจะไปทำอะไรก็เรื่องของเขา นะครับแต่ว่าเราก็ต้องมีการรักษาความปลอดภัยที่ดี นะครับมีนโยบายในการควบคุมข้อมูลภายในไม่ให้เขาเอาข้อมูลออกไปภายนอกอะไรต่างๆเนี่ยเราก็ต้องว่ากันไปนะครับแต่ถ้าเขาเอาไปใช้งานเอาไปวิเคราะห์เอาไปทำให้มันบริษัทเจริญรุ่งเรืองเนี่ยเราควรจะมีช่องทาง ให้เขาเอาข้อมูลออกไป ได้ระดับหนึ่งคุยอย่างนี้ก่อนนะ <coughs> มันไม่ใช่อยากทำอะไรก็ทำได้ทั้งหมดนะครับแต่ว่าไม่ใช่อยากทำอะไรก็ทำไม่ได้ทุกอย่างอะไรเงี้ยนะครับพี่ก็เจอมาแล้วนะครับว่า บางทีฝ่าย คอมพิวเตอร์ฝ่ายไอทีอะไรเนี่ยมันหวงข้อมูลนะครับเอาไว้กับมันก็ไม่ไปทำอะไรนะครับงั้นเวลาคนทำงาน นะครับพอทำเสร็จ ในโปรแกรมเขาก็ต้องเอามาคีย์ลง Excel มาทำเองวุ่นวายไปหมดเลยนะครับพี่เนี่ยเวียนหัวกับเรื่องพวกนี้นะครับงั้นพี่จะบอกว่า ไอ้พวกทำงานด้านคอมพิวเตอร์ด้านไอทีที่มีฝีมือเนี่ยนะครับมันต้องคิดใหม่เรื่องพวกนี้นะครับก็จริงว่าข้อมูลไม่ใช่ข้อมูลของไอทีนะมันข้อมูลของต้นสังกัดเขาทำงั้นเนี่ยเราต้องมีวิธีการที่จะโพรไวข้อมูล ต่างๆเนี่ยนะครับให้บริการด้านข้อมูลต่างๆเนี่ยให้พวกเขาเอาไปวิเคราะห์เอาไปจัดการเอาไปอะไรก็แล้วแต่เนี่ยที่เราสามารถที่จะดูแลได้ระดับหนึ่งคุยอย่างนี้ก่อนโอเคไหมครับเพราะงั้นเนี่ย องค์กรมันก็จะดีไงมันก็เจริญรุ่งเรืองไงคุณเอาข้อมูลไปใช้กันถูกไหมไม่ใช่ว่าเอาข้อมูลมาเก็บแล้วไปทำอะไรไม่ได้นะครับทีนี้ ไอ้พวกไอทีอาจจะไม่รู้นะครับว่าพอเขาทำอะไรไม่ได้เนี่ยเขาไม่อยากติดต่อมันเขาไม่อยากคุยกับมันหน่อยพวกเวียนเนี่ยนะครับเขาก็เอาข้อมูลไปทำของเขาเองนะครับว่าไปคีย์ซ้ำคีย์ซ้อน คีย์ซ่อนเงื่อนงานมันก็เยอะขึ้น นะครับใช้คนมากขึ้นอะไรต่างๆเนี่ยนะครับโดยที่ ฝ่ายไอทีมันไม่รับผิดชอบเลยซ้ำไป นะครับอ่ะทีนี้พี่ก็เลยพี่พูดเรื่องตรงนี้ขึ้นมาเนี่ย <coughs> เพื่อที่จะคุยเรื่องความจริงนี่แหละนะครับพี่อยากให้พวกไอทีพวกอะไรต่างๆเนี่ยเปลี่ยนความคิดพี่เป็นไอทีนะครับเป็นไอทีมาก่อนคุยอย่างนี้ก่อนนะครับรากฐานพี่นี่พี่จบ วิศวะอุตสาหการ นะครับแล้วก็สมัยก่อนไม่มีคนดูแลคอมพิวเตอร์มากพี่ก็ มาหัดใช้คอมพิวเตอร์ต่างๆเนี่ยหัดเขียนโปรแกรมหัดแล้วพี่ก็ไปเรียนปริญญาตรีคอมพิวเตอร์อีกหนึ่งใบ นะครับก่อนที่พี่จะไปเรียนปริญญาโท MBA นะครับก็ เจริญรุ่งเรืองเป็นผู้บริหารระดับสูงต่างเนี่ยนะครับแล้วก็พี่ก็มาเล่าเรื่องพวกนี้ให้เราฟังเนี่ยนะพี่ก็มองเห็นปัญหาในองค์กรเนี่ยค่อนข้างเยอะ เรื่องข้อมูลมันเป็นเรื่องสำคัญนะครับแต่มันเป็นเรื่องของคนที่ สารแหน่ทั้งคุยอย่างนี้ก่อนคำว่าสารแหน่คือเนี่ยแม่งไม่รู้ นะครับ <coughs> แต่ หรือรู้ไม่จริงอ่ะ นะครับแต่อยากจะทำในแบบของตัวเอง <laughs> อะไรเงี้ยมากกว่า นะครับ นะครับก็เลยทำให้ชาวบ้านเขาเดือดร้อนกันเขาจะใช้ข้อมูลกันนะครับคุณก็ หวงนะครับไม่ยอมให้เขาใช้อะไรต่างๆเนี่ยเขาก็ต้องไปหาวิธีการทำ <coughs> อย่างงู้นอย่างนี้กันอะไรพวกเนี้ยซึ่งพี่คิดว่ามันไม่ถูกต้อง เรื่องนี้เอามาทะเลาะกันได้นะออกโหนกระแสกันเลยก็ได้อะไรพวกนี้นะครับ ผมรับรองได้เลยนะครับอ่ะทีนี้ ขอโทษนิดหนึ่งแล้วกันมันเป็นมุมมองที่ต่างกันนะครับมุมมองด้านไอทีก็ต้องห่วงเรื่อง security เรื่องความปลอดภัยอันนี้มุมมองเรื่องนักเราเป็นนักบริหาร นะครับเราก็ต้องการเอาข้อมูลเนี่ยไปใช้นะครับเพื่อที่จะไปวิเคราะห์แล้วก็ สร้างความเจริญรุ่งสร้าง strategy สร้างอะไรก็แล้วแต่เนี่ยให้บริษัทมันเจริญรุ่งเรืองขึ้นเนี่ยนะครับ โอเคไหม ก็เป็นมุมมองที่แตกต่างกันอ่ะทีนี้พี่เล่าเรื่องพวกนี้งั้นวิธีการ นะครับ <coughs> ต่างๆเนี่ยนะครับ ที่เราจะ บริหารจัดการข้อมูลอ่ะอันนี้เป็นอะไรที่อธิบายเรื่องการบริหารจัดการข้อมูลนะพอวิเคราะห์เสร็จมันก็จะกลายเป็น information โอเคไหมครับ วิเคราะห์เสร็จมันก็จะกลายเป็น information ที่คุณชอบเรียกกันว่า สารสนเทศอะไรพวกนี้โอเคไหมครับจึงเป็นข้อมูลที่ใช้ได้ละเช่นเอาไปเขียนกงเขียนกราฟมาไปเปรียบเทียบ เอาไปวิเคราะห์แนวโน้มต่างๆพวกนี้ถูกไหมครับเสร็จแล้วเราก็เอาไปใช้เอาไปตัดสินใจโอเคไหมครับ เอาไปตัดสินใจเอาไปทำแผน ต่างๆโอเคไหมครับ ดีไหม แผนต่างๆว่ากันไป นะครับ อันนี้ก็เป็นกระบวนการ เริ่มต้น โอเคไหมครับซึ่งคลิปนี้พี่ก็จะขอจบไว้แค่นี้ก่อนครับ